แนะนำรถ BMW 330e M Sport ปี 2020 ครับ Plug-in Hybrid ตัวแรง ประหยัดน้ำมัน บวกเทคโนโลยีล้ำสุดในคลาส ราคาเพียง 1,190,000 บาท ฟรีวารันตี 2 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร รถมือเดียวออกศูนย์ Barcelona ตัวรถสวยเดิม 100%น็อตไม่ขยับ ไม่มีอุบัติเหตุ เข้าเช็คศูนย์ BMW ตลอดมีประวัติครบ ไมล์วิ่งเพียง 80,000 xx กิโลเมตร และเคลม BSI ใหญ่แล้ว เครื่องยนต์เบนซินบวกมอเตอร์ไฟฟ้า Plug-in Hybrid เกียร์ Steptronic 8 Speed บวก Paddle Shift ขับดีประหยัดจริงบวกแรงแบบสปอร์ต ออปชั่นเต็มคัน ชุดแต่ง M Sport แท้จากโรงงาน ช่วงล่างและเบรก M Sport หลังคา Sunroof กล้อง 360 องศารอบคัน ระบบช่วยจอด Parking Assistant Ambient Light ปรับสีได้ ฝาท้ายไฟฟ้าบวก Kick Sensor ลำโพง Harman Kardon ระดับ High End ยางใหม่ Michelin Pilot Sport ปีล่าสุด ไม่รวมทะเบียน 3กส 7788 เอกสารพร้อมโอนทุกอย่างตรวจสอบได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มตามเครดิต รถอยู่กรุงเทพ นัดชมรถได้ทุกวัน Line 092 976 215 หมอกครับ โทร 092 976 215